ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนต่อต้านป้องกันและพร้อมใจแก้ไขโควิด สิบเก้า เต็มที่นครสวรรค์นะ <laughs> จะบอกให้
เราคน
นครสวรรค์
จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานประสาน
ไม่ใช่แค่เฉพาะส่วนกลางแต่อีกสำคัญหนึ่งคือ
ท้องถิ่น
ไปดูการดำเนินการป้องกันและแก้ไขโรคโควิด สิบเก้า ที่นครสวรรค์กับคณะของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ดูแล้วเขาร่วมมือกันดีทางภาคเอกชน
โรงพยาบาลศรีสวรรค์ขอบคุณทุกฝ่ายช่วยทำให้เกิดระบบการดูแลคนไข้ที่ครบวงจรแบบนี้ครับทำ Community Isolation Home Isolation จุดตรวจเชิงรุก เอ ที เค จุดตรวจ พี ซี อาร์ ทุกโครงการที่เราทำกันเกิดจากทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะครับทุกคนช่วยกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนด้วย
ภาครัฐ
ดูดีขึ้นไหมครับ
ถึงแม้จำนวนผู้ป่วยโดยรวมของประเทศเนี่ยอาจจะดูแนวโน้มที่จะลดลง แต่คิดว่าในนครสวรรค์ท่านอบจ.หรือว่าโรงพยาบาลต่างๆที่ให้ความร่วมมือในการบูรณาการกันเนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่าแม้สถานการณ์จะดีขึ้นหรือแย่ลงในอนาคตอย่างไรเนี่ยเชื่อว่าจะรับมือได้
ภาคท้องถิ่น
ท้องถิ่นช่วยได้มากกว่า ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
ถือว่าท้องถิ่นนี่เป็นจุดสำคัญเพื่อพี่น้องประชาชนได้จากอบจ.นครสวรรค์แล้วก็ทั้งท่านเลขาสปสช.ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ให้แม่ค้ามาตรวจขอบคุณอย่างมากโอกาสหน้าก็ขอให้โครงการตรงนี้ต่อเนื่อง
ทั้งระดับเทศบาลนคร
นายกเบาใจไหม
ช่วงนี้ดีกว่าเริ่มแรกๆ
เขามองว่าถ้าว่าเขาว่าท้องถิ่นมีความพร้อมนี่เขาว่าส่วนกลางก็จะเบาใจไปด้วย
ตอนนี้ท้องถิ่นก็ดูแลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามเราก็สร้างให้อะไรต่างๆนะหมดไปหลายตังค์แล้วตอนนี้
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
ควบคุมมันอยู่ไหม
อยู่ในระดับที่ดีขึ้นร่วมกันทำทุกหน่วยงานสัมฤทธิ์ผลระดับหนึ่งตอนนี้ทำเชิงรุกให้เศรษฐกิจฟื้นตัวตะเวนทำ เอ ที เค ต้องการเปิดตลาดทุกตำบลชาวบ้านจะได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยจะได้มีความเคลื่อนไหวเศรษฐกิจมันจะได้ฟื้นตัว
ไม่ว่ารัฐเอกชนท้องถิ่นเรา
พร้อม
สรุปแม้จะสิ้นงบประมาณในการจัดการเยอะแต่กำลังใจยังมีสู้รบขอรับ
เต็มที่เต็มใจสำหรับคน
นครสวรรค์
นครสวรรค์
นครดีน้องพี่นครสวรรค์ สี่แควเชิดชันบรรจบกันเป็นปากน้ำโพ ผู้คนแข่งขัน ขยันสร้างเมืองจริงโอเด่นล้ำใหญ่โตคือปากน้ำโพต้นเจ้าพระยาข่าวดีๆกับพี่คำรณนี่คืองานที่ทำให้ประชาชนขอเพียงทุกคนให้ความร่วมมือและสร้างวินัยต่อการดำรงชีวิตยุคใหม่เพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะ <laughs> จะบอกให้นครสวรรค์
เด่นล้ำใหญ่โตคือปากน้ำโพต้นเจ้าพระยา